สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในประเด็นของการจัดทำแผนการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลเราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับว่า เขา ปัจจุบันเนี่ยเขาได้มีการออกประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล ให้อำนาจ กอบต.จังหวัดเนี่ยเป็นหน่วยดำเนินการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างสามารถดำเนินการสรรหาได้นะครับ ในประเภท ตำแหน่งอำนวยการท้องถิ่นระดับต้น อำนวยการท้องถิ่นระดับกลาง ก็คือท่านผู้อำนวยการกองแต่ละกองนะครับ และประเภทบริหารท้องถิ่นระดับต้นและระดับกลางก็คือท่าน รองปลัดท่านปลัดระดับต้น ท่านรองปลัดระดับกลางปลัดระดับกลางเป็นต้นนะครับ ทีนี้เนี่ย เขากำหนดแผนการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารเอาไว้อย่างไรนะครับ ในประกาศฉบับดังกล่าวเนี่ยนะครับ ในข้อ 5 วรรคที่ 4 นะครับ เขากำหนดเอาไว้แบบนี้นะครับว่ากรณีที่กอบต.จังหวัดเนี่ยเป็นหน่วยดำเนินการสรรหา ตำแหน่งสายงานผู้บริหารนะครับ ให้เสนอแผนการดำเนินการสรรหา ตามหนังสือที่สำนักงานกอบต.กำหนด เพื่อเสนอให้กอบต.เนี่ยพิจารณาก่อนนะครับ ก็คือถ้าจังหวัดจะดำเนินการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารเนี่ย จะต้องเสนอแผนการสรรหาให้กับกอบต.พิจารณาซะก่อนนะครับ ให้กกลางพิจารณาก่อน โดยกำหนดรอบที่จะดำเนินการสรรหาได้ปีละ 2 ครั้ง ก็คือวันเสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน และวันเสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่จะดำเนินการสรรหาต้องเสนอแผนให้กอบต.เห็นชอบก่อนนะครับ ปีหนึ่งเนี่ย สรรหาได้รอบ กำหนดรอบไว้ปีละ 2 ครั้งนะครับ ก็คือเสาร์สุดท้ายของเดือนเมษายน และเสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ นี่คือ การสรรหา พนักงานส่วนตำบลในสายงานผู้บริหารนะครับของกอบต.จังหวัดนะครับ